เขาเรียก
ไม่อะ มันยังไม่ค่อยยืด ต้องมีวิธีไม่ใช่
ใช่ แล้วตัวนี้ก็เป็นตำรวจแล้ว
หากระป๋องใส่
ใช่
ก็ หมุนกดลงไปแล้วก็จะ
ให้มันตรงนะครับ ก็ใส่รูขึ้นมา แล้วก็ต้องใช้พินเทียมล็อกไว้เพราะว่าลูกมันสามารถ เคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ แล้วล็อกไม่ได้
อ๋อ
ล็อกแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบส่วนนี้มันจะขยายออกมาตรงนั้นให้มันเป็นยากของเมื่อไหร่ก็เราก็ทำการ มัด รอบเดียวครับ มัดเพื่อประคองให้มันอยู่ที่กันกันครับ
ไม่ได้
ต่อไปเช็คสายครับ สายครับ สายสี่เส้นจะอยู่ด้านใน หนึ่งยี่สิบสิบกับสิบเอ็ดอยู่ด้านใน แล้วก็จับสายสิบเอ็ดออกมา แรกสิบเอ็ด จะมี สายสีขาว
ตะข่ายสีขาวโอเคเริ่มจากสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ไปเรื่อย พอพับเสร็จก็ ดึงข้างบน
พับสี่ห้าองศาครับ เอาเข้าหาตรงกลาง หาตรงกลาง ให้ตะเข็บสีขาวขึ้นด้านบน
ตะข่ายสีขาวจะอยู่ด้านบน
หัวปลาหมึกจะมีช่องให้ มัดได้ส้มเพื่อให้ ร่มมัน ชะลอการกาง
อันนี้ไม่มีใครครับ ช่วยร่มหนึ่งร่มหลักร่มหนึ่ง
ไม่ได้จับของทาง
สองลมสี่สิบนาทีกับพระเจ้า
น้องเอาช้า
ข้างละสี่เหรอคะ
มันมีทั้งหมดมันมีทั้งหมดกี่กีบครับบนนั้นอ่ะ
ข้างละห้า ข้างข้างละหก
สอง
ข้างละหก
วิธีจัดก็จัดเหมือนชายร่มภายหลังแบบ
แบ่งครึ่งแล้ว
เริ่มที่กี่ก็ได้
เออที่ขอบก็มีแบบเราเราตั้งไว้ตั้งแต่เก่าได้มาแต่บนเราเป็นสายเป็นสายขวามันจะพยายามที่หนึ่งแล้ว
ยืนเล่นอยู่
นี่ก่อน
นี่
นะครับไป
มาติดเลยเส้นเดียว
ไอ้ที่เรารวมรวมกองไว้เมื่อกี้นะ สีส้มมัน
ร้อยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อันนี้หายไม่ได้นะหายหาไม่ได้นะ
ชั่วโมงกลมมาเขียน
วัดโลกทุกเส้นเลย
ใช่
มัดรวบติดกันไป
มันมีตีนลูกแก ยางอันแรกเอาออก แล้วก็ยัดใส่เข้าไปครับ
เก็บไว้เหมือนกันเลย
ขั้นตอนนี้ใช้ครับก็ยังไง ขั้นตอน
ตรงนี้ใช้สามจุดครับ
เป็นอิสระ
ทีนี้มันก็จะรู้เลยว่าเรามีจานสามชนิดปั๊บร่มร่มร่มรุ่นนี้ หัวก็เสมอแผ่น
ต้องบอกวิธีการทำ
รูปอยู่ตรงกลางครับ
เลย
วางที่อยู่ในของวงจริงให้มันเวลากี่ออก
พอเสร็จตรงนี้ก็จบขั้นตอนที่ห้าครับเขาเรียกตรวจ
อันนี้ต้องมีการเติมอะไรหาย
อ่า นี่นี่ไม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 ่ตรงนี้ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา นี่ไหนเนี่ย
นี่เสียบข้าง
อีกคน เดียว
สั้น
นี่แล้วคนเดียวทำไงกัน
นี่อย่าบอกนะว่าสอบคนเดียว
ก็คนเดียวนะ
สองคนก็ยังแย่เลยเนี่ย
เรามัดไว้ก่อนก็ได้เราไม่ใช่เอาขึ้นไปทีเดียวเรามัดไว้ก่อน
ตัวคันไหมตัวคันด้วย ตอนนี้ไม่ค่อยคุยกันจริง
กิ๊บ
ได้ครับ
ลองดึงดู
ลองดึงดูดึงได้ไหม
โอ้
ไม่เขามีตัวเทปอยู่
มาเก็บ